สุกี้ตี๋น้อยกำไรแซงหน้า เอ็มเค เจ้าตลาดสุกี้เป็นที่เรียบร้อย โดยไตรมาส 1 ของปี 2568 ตี๋น้อยฟันกำไรสุทธิไปถึง 271 ล้านบาท ส่วน เอ็มเค นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 234 ล้านบาทเท่านั้นครับ โดย เอ็มเค ที่กำไรลดลงไปถึง 32.6%เนี่ยเพราะว่าเป็นผลมาจากการแข่งขันในตลาดสุกี้ที่ถือว่าดุเดือดมากๆทำให้ยอดขายสาขาเดิมเนี่ยปรับตัวลดลงไป แต่สุกี้ตี๋น้อยนะครับกลับสวนกระแสด้วยกลยุทธ์แบบบุฟเฟ่ต์พร้อมกับการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องจนตอนนี้มีกว่า 80 แห่งแล้วครับ ล่าสุดนะครับ เอ็มเค ก็มีการปรับกลยุทธ์ใหม่โดยบางสาขาของ เอ็มเค จะแปลงร่างเป็นร้านบุฟเฟ่ต์และก็จะมีการปรับเมนูใหม่ ปรับราคาใหม่ด้วยเพื่อเอาใจสายคุ้มโดยเฉพาะเลยครับ แถมยังยกเครื่องแบรนด์แหลมเจริญซีฟู้ดและส่งร้านแฮมเบอร์กจากญี่ปุ่นมาเสริมทัพพร้อมตั้งเป้าขยายสาขาทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องด้วย ถ้าไปดูความเห็นจากนักวิเคราะห์นะครับจะพบว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยยังเชียร์ซื้อหุ้น M อยู่ อย่างบลพายเนี่ยก็มองว่า เอ็มเค เข้าใจสถานการณ์และมีแผนที่ชัดเจนแถมปันผลดี 6-7% เป็นโอกาสลงทุนเพื่อรอการฟื้นตัวของผลประกอบการ แต่บางโบรกเกอร์ก็แนะนำถือนะครับ อย่างบลกรุงศรีเนี่ยก็แนะนำให้รอดูสถานการณ์ เพราะว่าในระยะสั้นอาจจะยังเหนื่อยจากภาวะเศรษฐกิจและก็การแข่งขันที่สูง เรียกได้ว่าเป็นศึกชิงบัลลังก์ร้านสุกี้ที่น่าจับตามองเลยทีเดียว นักลงทุนอย่างเรานะครับยังต้องติดตามกันต่อไปว่ากลยุทธ์ของใครจะสามารถมัดใจลูกค้าได้ดีกว่ากัน และอย่าลืมติดตามทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นใน 1 นาทีมีหุ้นทาง Thairath Money การเงินดีชีวิตดีทุกช่องทางครับ